เออนะดีดีกว่าเก่าเยอะเลยเนี่ยคนละเรื่องเลยเนี่ย capa เนี่ยไปใส่ไปเรื่อยเปื่อยมันไม่ได้นะ
คาปามันจะมีพวกหลักพันมีอะไรอีกเยอะแยะเลยนะ
ใส่เป็นพันกับใส่ตัวสองร้อยกับสองร้อยกับเสียงดีว่ะขึ้นมาอย่างเงี้ย hum ก็เป็นเสียงสไตล์ไหนอะไรเงี้ย
เรียบร้อยครับทุกคน Cort KX วันนี้นำมาเปลี่ยนคาปากับน้าแพ้นะครับตามที่บอกไว้
นี
อ่าที่จองคาปาไว้
่ติดให้เรียบร้อยแล้ว modify ง่ายๆ
อ่ะนี่นะครับ คาปาลงแล้วสีขาวมันคือรุ่นอะไรนะแพ้ตกลงค่าอะไรยังไงยังไง
มันเป็นยี่ห้ออะไรว่าวิเช่
อ่าวิเช่
วิเช่มันของอังกฤษศูนย์สี่เจ็ดอ่ะ
อ่าศูนย์สี่เจ็ด
เออ
สี่ร้อยวี
เออเออสี่ร้อยวีก็พวกกระแสไฟอะไรเงี้ย
อีกอย่างหนึ่งก็คือเปลี่ยนแจ็คนะทุกคนอันนี้คือแจ็คเดิมพอดีผมแกะดูแล้วมันเป็นแจ็คธรรมดาเลยนะครับซึ่งพวกนี้มันไม่ทนอยู่แล้วผมก็เปลี่ยนเป็น
ใช่ใช่
pure tone เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้ทีเดียว
อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว
นี่จะขายป่ะเนี่ย
น่าจะประมูลปีหน้าเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนแต่ว่าขอพอดีพอดีนะ
เอาอีกแล้ว
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าแจกแหลกเหมือนที่ผ่านมานะ
เออ ดีดีดีเปลี่ยนแจ็คเปลี่ยนแจ็คเรียบร้อยเปียวโทน
อ๋อแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมอัปเดตนะผมเปลี่ยนเป็นสาย D'Addario ตัวนี้อ่า
โอ้กันสนิมเหรอ
เอส เอ็กซ์ เป็นสายเคลือบกันสนิมเบอร์สิบนะครับแต่แต่เป็นเคลือบบางอ่าโอเคเดี๋ยวให้น้าแพ้ลองเสียงเลยอ่าน้าแพ้ลองเล่นได้เลยครับ
อืม เล่นเหรอ เออนะดีดีกว่าเก่าเยอะเลยเนี่ย ผมจะลองเล่นอะไรเนี่ยฟังกับเสียงอะเออ
เออเนี่ยโอเคแล้วผมว่าคาปามันคุ้มมากเลยมันหลักร้อยอ่ะ
เออ
ก็ได้ขนาดเนี้ย
เนี่ยใช้ได้คนละเรื่องเลยเนี่ย
เออนะครับ
ไม่น่าเชื่อนะเนี่ยแบบประหยัดเดี๋ยวหาคุณหลอกขายอีก
ไม่ใช่ไม่ใช่ ทุกคนก็สามารถไปเทียบกับคลิปเก่าได้นะอันนี้เออแล้วก็คลิปเก่าผมเปลี่ยนเปลี่ยนสายอันนี้มาตั้งแต่คลิปเก่าแล้วนะไม่ใช่เพิ่งเปลี่ยนนะแล้วก็วันนี้ที่ทำก็คือคาปากับแจ็ค
เออ เออ
pure tone เท่านั้นเองทุกคน
ลูแจ็คนี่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 
ทำแค่สองจุดนี้แหละ pure tone ผมว่า
อืม
pure tone น่าจะช่วยประมาณนึงไหมนะแพ้
โหแน่นอนเนี่ย
นะ
เนี่ย เนี่ยให้รู้เลย
อ๋อครับ
วิ่งไปเลยรอบห้องเนี่ย
ถ้าใช้ระยะยาวไอ้พวกนี้ผมว่ามันมันไม่ค่อยทนไงมันไม่ค่อยชัวร์
อ๋อใช่ใช่โหคนละเรื่อง
อ่าก็เลยจับเปลี่ยนไปเลยนะครับ หลายคนที่ยังสงสัยเรื่อง capacitor อยู่นะ
เออ
เออว่าเฮ้ยเราจะเปลี่ยนอะไรดียังไงดีคือคือยังไงดีวะเดี๋ยว
มีดราม่าไหมเนี่ย
คือ ไม่ คือไม่นะแพ้คือหลายคนเนี่ยคอมเมนต์เรื่องคาปาผมก็ตอบไม่ถูกผมก็แนะนำว่าให้นำกีตาร์แต่ละตัวมาเช็คกับนะแพ้ก่อนเพราะว่า
เหรอ เออ ใช่ไม่บางทีอ่ะพวกคาปาเนี่ยไปใส่ไปเรื่อยเปื่อยมันไม่ได้นะมันต้องรู้ว่าปิกอัพเป็น hum เป็น sing เป็นอะไรเงี้ย
อืม
แล้วคาปามันทำหน้าที่ดักเสียงยังไงอะไรเงี้ย
อืมอืม
ถ้า sing เนี่ยควรจะเป็นเสียงออกสไตล์ไหน hum ก็เป็นเสียงสไตล์ไหนอะไรเงี้ย sing sing hum ก็อีกแบบนึง
อ่า
sing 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 อีกแบบนึงจริงๆมันใส่ได้หมดอะแต่บางทีเรา sound มันไม่ได้ที่เราต้องการ
มันขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการแบบไหนด้วยเปล่านะแพ้
ใช่ใช่ต้องการ sound เพราะว่าสไตล์ Strat เนี่ยมันต้อง เน้นเด้งอยู่แล้วใช่ป่ะเออ
อ่าเน้นเด้งแต่บางคนอาจจะแบบผมไม่ต้องการเน้นเด้งผมอยากให้เสียงหนาก็ต้องเป็นอีกตัวประมาณนี้ปะ
เออ ใช่เสียงหนาแต่เวลาใส่เข้าไปบางทีมันก็ไม่หนาดังใจมันอยู่ที่เนื้อไม้บางหนาอะไรเยอะนะ
เออเออเนื้อไม้แต่เนื้อไม้นี่สำคัญนะครับ
ใช่ป่ะ อืมใช่ไอ้ก็
เออนะแพ้ในนี้ผมถามนิดนึงอย่างเงี้ยกีตาร์ใหม่ของใหม่กิฟเลยอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันต้องรอให้เนื้อไม้วงจรเข้าที่ก่อนไหมเวลาเวลาเล่นไปสักพักอะไรเงี้ย
มันมีส่วนนะเพราะพวกเนี้ยพวกเนี้ยแบบเหมือนนะปิกอัพพวกใหม่ๆอ่ะเล่นไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะอะไรสายนี่มันมันเคลือบน้ำยามาจะละลายเพราะมันร้อนไงก็เหมือนว่าคาปาได้มีสี่ร้อยวีอะไรพวกเนี้ยเออมันมันพวกต้านกระแสไฟไง
ผมว่าผมว่านะ อ่า อ๋อพวก อ่าอ่าครับ อ๋องั้นผมเข้าใจถูกแล้วเหมือนกับพวกแบบเราซื้อลำโพงใหม่มันต้อง burn ไปเรื่อยๆ
เออใช่
อ๋ออันนี้มันระบบไฟฟ้ามันก็ต้องแบบไปเรื่อย
เออที่ที่เขียนก็สองร้อยห้าสิบสี่ร้อยอะไรพวกเนี้ยวีอะไรเนี่ยเออบางคนนึกไฟบ้านไม่ใช่มันกระแสไฟ
ๆอ่าฮะอ่าฮะ อ๋อ
กระแสไฟที่แบบปิกอัพพวกเนี้ยเป็นพันขดลวดขดอะไรมาเนี่ย
อันนี้ก็คือต้องเล่นไปเรื่อยแล้วมันจะเข้าที่สำหรับกีตาร์ใหม่นะครับอ่าก็เป็นอีกหนึ่งความรู้นะใครที่ซื้อกีตาร์ใหม่วงจรมันยังไม่ได้วิ่งไม่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อืม ก็ถึงบอกว่าเวลาซื้อกีตาร์ไปซื้อตัวรองอ่ะดีเพราะมันใช้มันใช้งานมันนั่ง burn ให้แล้วไง
อ๋อเออเออเออใช่ใช่
เออแต่บางคนต้องเห็นถ้าหลอกถ้าหลอกก็ดีก็บอกขอลดเปอร์เซ็นต์เขาอีกหน่อยอะไรเนี่ยอ่า
อื มแล้วก็พวกไม้อะไรพวกนี้นะแบบว่าไม้มันใหม่อยู่ก็ต้องแบบรอมันนิดนึง
ใช่ เออ ใช่รอให้มัน
เออวันนี้ครับข่าวดีทุกคน
อืม
จากคลิปที่แล้วอ่ะนะแพ้บอกเหลือตัวเดียวอ่ะวันนี้ฮะมาแล้ว
อืม มาแล้วครับเดินทางมาทางเครื่องบิน
อ่ะนะแพ้โชว์หน่อยไหมโชว์หน่อย
ก็มาทางเครื่องบินจริงนะ
อ๋อนี่มาถุงหนึ่งนะอันนี้ก็ประมาณสิบกว่าตัว
เออ นี่นี่นี่ ได้มาไม่เยอะประมาณสิบแปด สิบเก้าตัวประมาณเนี้ยอืม
สิบแปดอ่าตีไปไม่เกินยี่สิบตัว
เออไม่สำหรับที่กีตาร์ใส่รุ่นนี้นะ
อ่าครับประมาณทำคู่
เออพวกพวกสไตล์ Ibanez อะไรพวกเนี้ยจะดีอืม
อ๋อของมาแล้วหลักร้อยนะครับไม่แพงเลยนี่ผมก็จัดมาแล้วตัวหนึ่งนะ
หลักร้อยใช่ โมแบบประหยัดประหยัด
อ่าโมแบบประหยัดแต่ว่า
อ่าลองดูก่อน
คาปามันจะมีพวกหลักพันมีอะไรอีกเยอะแยะเลยนะนะแพ้แต่นะแพ้น่าจะลองมาหมดแล้วแหละ
โอ้มีมี ไม่ไม่ไม่จริงๆอ่ะจริงๆเนี่ยเราจะ up ราคาก็ได้เพราะมันมาจากเมืองนอกเป็นของอังกฤษไม่ใช่ของจีนของอะไรเราจะขายสี่ร้อยห้าร้อยก็ได้
อ่า อ่าใช่ เออ
ตอนนี้เราแบบมันขายแล้วแต่ดนตรีมันก็อึดอัดอะไรเงี้ยบางทีมันแพงเกินความจำเป็นไง
อ๋อ ไม่นะแพ้คาปามีตัวเป็นพันก็มีนะ
มันมีดิแต่บางทีมันใส่เป็นพันกับใส่ตัวสองร้อยกับสองร้อยกับเสียงดีว่ะขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตายเลยนะอืมเท่ากันอ่ะ
อ๋ออ๋อ คุยกับน้าแพ้เรื่องคาปาน้าแพ้บอกเมื่อก่อนเคยถอดเข้าถอดออกแบบเป็น
โอ้เป็นตะกร้าเป็นเป็นกระปุกเลยอ่ะใช่ร้องด้วยว่านู่นดีนี่ดีเด็ดนั่นอะไรเงี้ยร้องหมดอ่ะอ่า
เป็นเข่ง เป็นเข่งเลยใช่ไหม อ๋อ เออประมาณนี้ครับผมอ่ะโอเควันนี้เรียบร้อย
อ่า
modify Cort นะครับเปลี่ยน capacitor กับน้าแพ้
อ่า โอเคครับ
เรียบร้อยแล้วครับน้าแพ้เล่นปิดคลิปสักหน่อยครับอ่ะอีกนิดนึงอ่ะ
อ่า ปิดอีกแล้วเหรอเต้เต้แล้วกันเพราะวันนี้มือชาแล้วเนี่ยนั่งซ่อมแต่เช้าแล้วเนี่ย
อ่ะตอนมากลาง
อ่าจะได้อ่าโอเค
ประมาณนี้ครับ
bye bye